ปุ๋ยหมักเปลือกข้าวโพด มีวิธีการทำอย่างไร ใช้งานอย่างไร วันนี้ผมจะพาไปทำครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองผมจะมาทำตัวอย่างนะครับสำหรับการหมักปุ๋ยไว้ใช้เองนะครับ โดยใช้ วัสดุนะครับที่หาได้ตามท้องไร่ท้องนานะครับ สำหรับใครที่ไม่มีวัสดุตามที่ผมทำตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ หาวัสดุตัวอื่นเอามาทดแทนกันได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เองต้องอธิบายว่าในการทำปุ๋ยหมักเปลือกข้าวโพดนะครับ เราไปเก็บเปลือกข้าวโพดนะครับ จาก ไร่ ที่มีรถนะครับมาเกี่ยวนะครับ เขาก็จะมีเปลือกข้าวโพดเนี่ยเป่าออกมาด้านท้ายของรถนะครับ เราก็จะได้เปลือกข้าวโพดที่นำเอามาหมักกับมูลวัวนะครับ หรือว่าขี้วัว ขี้ไก่ ขี้หมู มูลสัตว์ต่างๆนะครับ สามารถนำมาหมักได้หมดนะครับ ตามอัตราส่วนที่ผมจะบอกในวันนี้นะครับ ที่ผม เทรวมกันไว้เนี่ย ก็เพื่อให้ง่ายต่อการที่ ทำการสาธิตนะครับ เพราะว่าการยกของหรือการเทเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาก็เลยใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ทำการสรุป วัตถุดิบที่จะนำมาใช้ในวันนี้นะครับ เริ่มจากพระเอกของเราก่อนนะครับ เปลือกข้าวโพดนะครับ ที่เราไปเก็บมาจาก รถเกี่ยวก่อนเลยนะครับ ก็เก็บมาพอเขาทำการ เกี่ยว นะครับ ผมก็ไปเก็บช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับ ก่อนที่ เปลือกข้าวโพดเนี่ยมันจะขึ้นรานะครับ แล้วก็ไปเก็บมาเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ผมได้มา1กระสอบปุ๋ยแบบนี้นะครับ1กระสอบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็เอามาผสมกับขี้วัวนะครับ2กระสอบปุ๋ย ใครจะปรับใช้ วัตถุดิบให้มากกว่านี้ก็ได้ ถ้ามีขี้วัวที่ มีคอกเป็นของตัวเองนะครับ หรือว่าสามารถหาได้มา ฟรีๆนะครับ จากคอกที่เราเลี้ยงปศุสัตว์มานะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไปซื้อมาเนี่ยถุงละ25 บาทก็ใส่ไป2ถุงนะครับ เพื่อผสมกับเปลือกข้าวโพด ที่เราไปเก็บมาเนี่ยประมาณ1ถุงปุ๋ยก่อนนะครับ อันนี้ก็เก็บมาเพื่อสาธิตนะครับ ส่วนกองที่ทำเป็นกองหมักใหญ่ๆเนี่ย ผมไม่ได้เอามากรอกเข้าถุงปุ๋ยนะครับ แต่วันนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ แล้วก็จะทำไว้ใช้เอง 1-2 ถุงเนี่ยก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ ส่วนกองใหญ่ก็ปรับสูตรเอาตามความเหมาะสมนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับการ ผลิตปุ๋ยหมักใช้เองนะครับ เพราะว่าการหมักปุ๋ยของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคือ ที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ พวก เปลือก ข้าวโพดเปลือกถั่วเปลือกมันสำปะหลังต่างๆนะครับที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาหมักได้นะครับ เข้าสู่วัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไปแล้วนะครับขี้วัวนะครับ2ถุงปุ๋ยนะครับแล้วก็เปลือกข้าวโพดที่เราเก็บมาเนี่ย1ถุงปุ๋ยใหญ่นะครับแล้วก็วันนี้เราเตรียมมา ตัวเร่ง การย่อยสลายนะครับ คือสารพอด1เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ ย่อยสลาย วัตถุดิบของเราก็คือพวกซังข้าวโพดแล้วก็มูลสัตว์เนี่ยมันก็จะย่อยสลายแล้วก็รวมกัน ทำให้พร้อมที่จะนำไปใช้ในการที่ใส่ต้นไม้แปลงผักอะไรนะครับตัวนี้เราสามารถไปขอได้ฟรีที่สถานีพัฒนาที่ดินในแต่ละจังหวัดของท่านนะครับก็สามารถที่จะนำบัตรประชาชน1ใบนะครับแล้วก็ไปขอฟรีได้ไม่ว่าจะเป็นสารพอด1สารพอด2สำหรับทำน้ำหมักอะไรแบบนี้นะครับก็ไปขอฟรีได้เลยนะครับวันนี้ผมเตรียมใส่มากับน้ำ10 ลิตรนะครับเพื่อที่จะมาผสมกองปุ๋ย1กอง ตัวนี้เองไม่ได้ใช้ฝักบัวแล้วเพราะว่ามันตันนะครับก็จะใช้วิธีการราดรถเอานะครับแล้วก็ผสมกองตรงนี้นะครับ โดยการใช้ของผมเนี่ยผมใช้กะประมาณก็คือ1ช้อน1ช้อนแกงของเรานะครับผสมน้ำ10 ลิตรแล้วก็คนให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะนำเอามาราดรถบนกอง ปุ๋ยหมักเปลือกข้าวโพดของเรานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับก็เริ่มจากการที่เราเอา ขี้วัวเนี่ยไว้ข้างบนแล้วก็เปลือกข้าวโพดไว้ด้านล่างนะครับก็เริ่มทำการ แผ่ออกก่อนนะครับแผ่เพื่อให้ เห็นเปลือกข้าวโพดขึ้นมานะครับนี่แบบนี้นะครับ เปลือกข้าวโพดมันจะอยู่ด้านล่างนี่ผมเก็บมากองไว้นะครับ แล้วก็ทำการผสมกับ มูลสัตว์นะครับแต่จริงๆคือมันไม่ได้ละเอียดมากนะครับแต่ว่าเวลาเรากรอกเนี่ย เราจะทำการ เอามูลสัตว์นะครับกบไปกับเปลือกข้าวโพดแล้วก็จะนำกรอกเข้าไปในถุงเนี่ยมันก็จะสามารถ หมักทำให้อายุการหมักเนี่ยมันสั้นลงนะครับจาก6เดือนก็เหลือประมาณ4เดือนเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ พอเราแผ่เรียบร้อยนะครับเราก็เอา สารพอด1นะครับที่เราผสมน้ำนะครับราดรดลงไป แบบนี้นะครับ ให้มันทั่วกับเปลือกข้าวโพดที่เราเตรียมมานะครับเสร็จแล้วก็ ทำการ ผสมนะครับ ให้เข้ากัน นะครับก็โกย เปลือกข้าวโพดมาบ้างนะครับ ขี้วัวมาบ้าง คราวนี้การที่เราจะผสมให้ระหว่าง น้ำคือตัว ย่อยสลายของเราเนี่ยให้มันเข้ากันนะครับ เรา จะทำการ โกยรวมกันนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นปุ้งกี๋เนี่ย ก่อเข้าถุงปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะได้ ลดระยะเวลา ในการผสมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะโกยมูลสัตว์มาบ้าง เปลือกข้าวโพดมาบ้างแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำถุงปุ๋ยของเราเนี่ยมา กรอก ที่เราผสมเสร็จแล้วเนี่ยใส่เข้าไป เวลาเรา ตักเข้ามาที่ปุ้งกี่นะครับก็ทำการสลับชั้นนะครับหมายถึงว่า ถ้าเปลือกข้าวโพดมันเยอะไปนะครับเราก็ใส่เป็นพวก มูลสัตว์สลับกันไปบ้างเพราะว่าเปลือกข้าวโพดเราเนี่ยมันก็ ไม่ได้ละเอียดนะครับเหมือนที่ผมบอก เราต้องทำการกรอกแบบสลับไปแบบนี้ แล้วเราก็ไม่ต้อง ไปกระแทกหรือว่าปั่นมันจนมันแน่นนะครับแค่เบาๆพอนะครับ ทำแค่พอที่เรายกไหวนะครับถุงเวลาเราเอาเก็บเข้าในร่มนะครับ จะได้ไม่หนักมากนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ใส่เกือบเต็มถุงแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อที่ป้องกัน ไม่ให้ความชื้นที่เราราด น้ำผสมสารพอดอลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการปิดปากถุงนะครับแล้วก็จะนำเข้าไปเก็บในร่มลำไร เพื่อ จะทำการหมัก ต่อไปนะครับ ก็ร่มลำไรหมายถึง นำเข้าไปเก็บไว้ตามใต้โคนต้นไม้ก็ได้ครับแบบนี้ เนี่ยนะครับพิงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ หากใครกลัวลืมว่า วันที่เราผลิตนะครับหรือที่ทำการหมัก เจ้าปุ๋ยตัวนี้นะครับกลัวว่าจะลืมนะครับก็ให้เขียนข้างถุงไว้ เราจะได้มาเปิดใช้งานถุงได้ระยะเวลาการหมักจะอยู่ที่4เดือนนะครับถึง6เดือนก็ให้ดู ถุงของเราเนี่ย มันจะยุบลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เปลือกข้าวโพดเนี่ยมันจะย่อยสลายนะครับ แล้วก็ เราจะสามารถนำเขาไปใช้ได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องประโยชน์ของ ปุ๋ยหมักตัวนี้ว่าให้ธาตุอาหารอะไรนะครับจากที่ ผมได้อ่านหนังสือนะครับของ สถานีวิจัยหรือว่าพัฒนาที่ดินเนี่ย เขาจะมีการวิเคราะห์สำหรับการนำ วัสดุนำมาใช้นะครับเช่นเปลือกข้าวโพดที่เรานำมาใช้ในวันนี้ ตัวผมเองเนี่ยอยากได้ธาตุอาหารนะครับ ก็คือ K นะครับตัวนี้เองจะให้ธาตุอาหาร โพแทสเซียมนะครับถ้าผม ไล่มาตั้งแต่ NPK ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ ตัวนี้จะให้ฟอสฟอรัสบวกโพแทสเซียมเนี่ยค่อนข้างสูงกว่า วัสดุตัวอื่นๆนะครับก็เลยต้องการที่จะเอามาใช้กับ ผลไม้ที่ต้องการบังคับให้เขามีความหวานแต่ต้องบอกว่าตัวนี้เองเนี่ยธาตุอาหารจะอยู่ประมาณสัก 3% นะครับ ไม่ได้สูงเท่ากับสูตรปุ๋ยที่เป็นสูตรสำเร็จ ซึ่งตัวนี้เองเราจะสามารถนำไปใช้ร่วมกับ ปุ๋ยสูตรสำเร็จที่เราใช้กันอยู่ได้ก็จะทำให้เรื่องของการใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยปุ๋ยสูตรนะครับลดน้อยลงนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เสริมไปก็จะทำให้ดินของเราเนี่ย อุดมสมบูรณ์ได้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ตัวนี้ไปเนี่ยเราจะได้ทั้ง อินทรีย์วัตถุนะครับธาตุอาหารที่มีทั้ง ไนโตรเจนที่มาจากมูลสัตว์นะครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยมาจาก เปลือกข้าวโพดนะครับก็อันนี้ข้อมูลจากการวิจัยนะครับที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยผมก็เลยหยิบปุ๋ยตัวนี้มาใช้นะครับ จากการที่ใช้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีแปลงหนึ่งที่เกี่ยวไปก่อนหน้านั้นก็เอามาใช้กับน้อยหน่านะครับก็พบว่าน้อยหน่าเนี่ย เมื่อใช้ร่วมมันกับปุ๋ยสำเร็จรูปแล้วเนี่ยก็ทำให้ความหวาน จากที่ มันหวานไม่จัดเนี่ยก็ถือว่าหวานมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเสริม สำหรับปุ๋ยสูตรทำให้เราเนี่ยได้ธาตุอาหารได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็สูตรนี้เองสามารถปรับเอาตัวของ วัสดุตัวอื่นเอามาใช้ได้นะครับไม่ต้องตามผมก็ได้ตามในพื้นที่ของท่าน ว่ามีวัสดุอะไรเช่นถ้าเป็นช่วงเกี่ยวอ้อยนะครับก็จะมีในเรื่องของ กากใบอ้อยนะครับตัวนี้ยิ่งดีมากนะครับจะได้ในเรื่องของ P เนี่ย P กับ K เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าตัวของเปลือกข้าวโพดอีกนะครับก็ลองเอามาปรับใช้ดูวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างการทำปุ๋ยหมักเปลือกข้าวโพดนะครับติดขัดตรงไหนก็สามารถแชทเอามาถามได้นะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น คอมเมนต์ใน YouTube นะครับหรือ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผม ว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ